ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาณโรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงไปเปิดศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาโรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาแหล่งเรียนรู้ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำการปฏิบัติสู่นักเรียนเด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ภายใต้หลักคิดสืบสานรักษาต่อยอดความพอเพียงอย่างยั่งยืนโดยมีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุพจน์รอดเรืองหน้าหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาส่วนราชการและประชาชนเฝ้ารับเสด็จโอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่มีอุปการะคุณจำนวนหนึ่งร้อยรายจากนั้นทรงกดปุ่มเปิดแพรคุมป้ายศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาทรงปลูกต้นบุญนาคจำนวนหนึ่งต้นทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรนิทรรศการและสินค้าโอท็อปของดีอำเภอเบตงซึ่งโรงเรียนและชุมชนได้รับการสนับสนุนเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งในชุมชนและจากต่างประเทศมาปรับปรุงอาคารไม้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาแบ่งพื้นที่ภายในศูนย์การเรียนรู้ออกเป็นสามส่วนประกอบด้วยศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาห้องแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าศูนย์โอท็อปสินค้าชุมชนจำหน่ายสินค้าทั้งในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงและศูนย์ฝึกอาชีพจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มต่อมาโรงเรียนได้สร้างแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพิ่มเติมได้แก่อุทยานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาที่นำเสนอพระราชประวัติของพระมหากษัตริย์ไทยที่ได้รับสมัยยานามมหาราชสี่พระองค์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยานนทบุรีและรัตนโกสินทร์พระราชประวัติของพระมหากษัตริย์ไทยสิบรัชกาลและพระราชประวัติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณบริเวณหน้าอาคารบัวหลวงโรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป มีทัศนคติที่ดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนอกจากนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้โดยบูรณาการเนื้อหาเศรษฐกิจพอเพียงในแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้และดำเนินการกิจกรรมบริษัทสร้างการดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนนำสินค้าที่ผลิตมาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความพอเพียงในการดำเนินชีวิตในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์กราบบังคมทูลลาเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการและฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารครูและบุคลากรที่มาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช